เฮ้ยจ่าสมครก ข้าคิดแผนใหม่แล้ว เราทำยังไงก็ได้ ให้สยามยิงก่อน เราก็จะได้แสดงบทเหยื่อผู้น่าสงสาร โลกจะสงสารเรา
เอ่อ ท่านครับ แล้วถ้าทำยังไงมันก็ไม่ยิงก่อนล่ะครับ
ง่ายมาก เราก็ไปแหย่ๆยั่วๆ เอารถถังร้อยปีไปจอดตรงชายแดน หันปืนจ่อมัน ทำท่าเหมือนจะบุก เขาจะต้องโมโห
แต่รถถังคันนั้นต้องเข็นนะครับท่าน ถ้าเขาไม่โมโห
เขาอาจขำแทน <laughs> ขำก็ได้ ขำแล้วถ่ายรูปมัน แชร์ลงโซเชียล โลกก็เห็นอยู่ดีว่า เรากำลังโดนดูถูก แบบนี้ก็เป็นเหยื่อได้เหมือนกัน
แล้วปืนใหญ่มือสามที่จีนทิ้งมา ถ้ามันยิงไม่ออก
ยิ่งดี เราจะบอกว่า สยามทำปืนเราเจ๊ง โลกจะเห็นว่าเขากลั่นแกล้งแม้แต่เหล็กเก่าๆของเรา
ท่านครับ กลยุทธ์นี้อาจทำให้เราได้ชื่อเสียง แต่ไม่แน่จะได้ชัยชนะ
ชื่อเสียงสำคัญกว่า ให้โลกรู้ว่าเราเป็นเหยื่อ และประณามสยาม แม้ว่าเราจะเสียทหารแค่ไหนก็ตาม